โอ้ แม่ คือหน่วยใหญ่แท้
น้อยปลา
ผลไม้ป่าค่ะ หมักเล็บแมวหมักเล็บแมว
มัน
แซ่บเว้ย
เริ่มแก่แล้วไหม
พากันเก็บ ไปกินกับลาบบ่
เงิน
ผักกะเดา มีกล้วยพร้อมเอาไปใส่กับบ่
ปาด
เอาท่าเถอะวะ คือบ่ตัดมาหลายๆแหน่บักเล็บแมวนี่มีซ้ำนี่บ่
หลายขวด
ฮะ
เต็มต้นเลย
กินบ่ไหวบ่ไหวหรอกว่าติ
เริ่มสุกแล้วเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิไป สระหน้าเลยเนาะ
บีบแกเอื้อละ
สระต่อไปเลยใส่ละเขาเอิ้นเฮาบ่
ทางหน้า
ทั้งพุ่น
ไป
ทั้งพุ่นไปเฮาเดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ
เหนียว
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ครับ
เพิ่มพลังอีกแล้วค่ะ
มาสามไม้ละเพื่อนพี่น้องเลย
ห้องท้องก่อนเนาะกินเขาเที่ยงก่อนค่ะเขาเที่ยงเขาบ่ายละ อาหารเสืออีกแล้วเฮามื้อนี้นี่
กินเสืออย่างเดียวเลย
ขี่รถไก่เชียงเหนือ <laughs> จอดเอา
หิวเว้ยเนาะ มาเฮาลงมาเรียบร้อยแล้วเด้บัดนี้ <laughs> มามีเทิงกินแบบอันนี้แล้วก็ลวกน้ำเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะลวกน้ำลวกน้ำอย่างน้ำอย่างแนวใดก็กินเพิ่มพลังก่อนค่ะฟังทั้งพุ่นติดเครื่องไว้แล้วเนาะ พากันติดเครื่องตั้งเครื่องไว้แล้ว
สาอยู่คนในโขงในป่าครับ
อยู่ในป่าแห้งอีหลีใส่เพิ่นว่ามีห้องน้ำเต้ย ที่เฮาขี่เลยเข้ามานั่นนะ โอ้ สู่ห้องน้ำธรรมชาติบ่ได้ดอกสนะไกลแห้ง
เฮ้ยนี่แหละทั้งคนนี่แหละ
นี่ละทั้งโพนนี้เลยเนาะมาเพิ่มพลังก่อนเฮา
ใจแรงเสียเหลือเกินสิ
เขามีผสมพร้อมด้วยนี่
ที่มาเร็วเถอะตลอดได้
เอาเฮิมบ่หรือว่าจังไหน
พอแล้วอย่าเอาซุปหลายมันเหนียว
เห็นไหม
มันยำยาก
โอเคอ่ะ เอา
ว้า
หาลงคลิปเนี่ย
เพียแบบคนๆเลย
เนี่ยก่อนเนี่ย
ใส่เท้า คุยบังดูแจวเฮา
โอเคคุยมา
แบบคนๆเลยได้นี่
ส่วนสด
นั่นกาแฟ
เอามักแนวใดกาแฟมีฟองหอ คักว่าเฒ่า
เราก็เราให้
ปุ่มใส่เป็นหยอดเลยบ่นี่อ่ะใส่ไปเลยเนี่ย ใส่ไปเลยอ่ะ
หัวโพด
โอ้ยบ่หาตารางกินเลย
ล่างมันละ
โอ้ยอย่างเงี้ย
สารพิษด้วย ผมปลาต้อง
ใส่อีหลีบ่เฒ่า เนี่ยแซ่บเลย
ว้าว
คักบ่ออกหูเลยบ่
สารตันมาเลี้ยงไปเลยนะ
ผมลำ
ครับ ยันจะแมงบ่งไว้เลย
โอ้ยมันเป็นอันนี้ตัวพอวิตามินตัว
โปรตีน
โปรตีนเนาะพ่อเนาะเอ้ย กินซอยจูกับกาแฟเข้ากันเข้ากัน
รถก็มีดิบก็มีเอา
บักทั่วก็มีเด้อพ่อแอบอยู่ข้างล่างนี่เด้อ
แซ่บด้วยน้ำจิ้ม
อุ้ย
แน่นอนที่ใส่ผงชูรสหลาย
เต้กินสะเดาแล้วมึงเต้
เอามา
กินแล้วบ่กินแล้วก็ไปกินในนั่นไหมกินซ่าไหม
แซ่บบ่
หวานนุ่ยๆเลย
ตัวเดียวกันเลย
เอามา มือเป็นแผลแล้วไก่ไฟฮ้อนฮ้อนเลย มันเป็นฉันฮะ
มันเป็นสั่นเนื้อละนี่
มันฮ้อนเข้าไปข้างในมันเลย เอิ้นกระแตบ่นี่
เออเล็กปิ้งนั่นล่ะผู้เฒ่าพาเอิ้นกระแตก็เอิ้นไป
ผมจะได้ยินนี่แหละว่ากระแต
บ่แม่นกระแต
ก็ว่า
กระแต
กระแต
เออกระแต แม่นบ่พ่อผู้เฒ่าเพิ่น
ผู้เฒ่าเอิ้นจังซี่
ผู้เฒ่าเอิ้นกระแต
แต่ย่าง
กระแตมันเป็นคือกระแต
แบบไม้ไผ่
แบบไม้ไผ่
พริกเด้อบ่เลยเพียว
ได้
<laughs> พอดีลอกหนังออกเลย หนังมันติดอยู่กัน
หนังมันแซ่บขนาด
นี่ปิ้ง
เนาะเสาะนั่นน่ะ
ย่างปลาเข้า อยู่บนนี่บ่ได้กินเลยแหละ หาโอกาสได้กินยากปลาเข้านี่
เสาะ
ตัวละเป็นโลเนาะ
เราต้องซ้อมัน
เนี่ยเฮาต้มอันยังก็ต้มหัว
ต้มหัวต้มกระดูกมัน
ต้มกระดูกตอง
ต้มหัวกระดูก
หัวปลาข้าว
หัวปลาข้าวกับ
กับหัวปลาตอง
เออ
ต้มใส่กันไปเลย
เนื้อปลาตองกับนี่ครับลาบเหนียวฝีมือพ่อ เสียบฝีมือบ่ตกแก่
ตัวแค่เป็น แต่ว่า เราอยู่กับมักเด้อ
แซ่บ
เอาเนี่ยล่ะ
ฮ้อน
เนียงนอน
จะเป่าโดดหลายมันสิบ่แซ่บ
ดอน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 นะโอ้ยหลานไหม
จะได้
เข้ม
คนกินจางเนาะ
เข้มกับเข้มแซ่บ
จะได้
สมแห้งเดี๋ยววะ
ต้มส้มเนาะ
บัดนี้ ส้มกับส้มแซ่บเข้มกับเข้มแซ่บ
วันเซบขามไหม
ก็ใส่บักขาม
ก็ใส่มะขามตัว
เห็นป่ะขามเปียก
รสชาติดีคือบักขามสดเลย
สมว่า
พยายามบอก
แห้งเลยบ่ได้เอาใส่
เราว่าขามเปียกมันมีรสชาติติดอมหวานน้ำนัวมันกลมกล่อมนัว
เออ คือสมผสมเลยอย่าให้มันมีหวานใส่ มันสิตัดรสชาติ
มะขามดิบมันบ่มีเนาะมะขามดิบ
สมบ่
ก่อย
สมอยู่
อ้าวต้มสม
อันต้มสมอันซุปน้ำซุปรู้สึกดอก ครับ แซ่บสมแซ่บแล้วพอดีแหละใช่ไหม
เที่ยว
ก้อยปลาข้าวครับและเอาขวดต้นเนื้อเนาะมา
สงวนไว้
ก้อยเนาะ
ร้านบนน้ำแน่นะ
สูตรนี้บ่เคยกินเลยเลย
ใส่ลูกโดดพร้อมนะ
ห้ามแตะเลย
แต่ข้างในมดแดงหลายกว่านี้นะครับ
แม่น
กลายเป็น
มันหอมหอมหมดแดง
ก้อยปลาข้าวที่แรกครับ
แง่
คือก้อยปลาคอบ่
เข้าไปหาแง่บ่
แต่ว่าไทยบ่ได้
ไทยได้คือกัน
เป็นไง
แต่ว่ามันอาจจะมี
เนื้อปลาหวาน
ให้พ่อชิมได้ไหม ถ้าพ่อว่าแสบคือแสบเลย
แซ่บเลยเนาะ
ฟงลงฟงลงเลย โอ้ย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 เลย
เนี่ยพ่อ
มันใจผู้ใดยิ่งขึ้นเอา
หลุ่นแห้งได้เดียวนี่
เอาละ
เอาละเอาละเอาเลยเนาะพ่อเนาะไปเมนูเฮามื้อนี้
เดียวกันไปกิน
บ่ธรรมดา
ครับ
บอกเลยว่าบ่ธรรมดาเป็นเมนูหากินยากเลยเด้อ
นี่
นี่กินยาก
ก้อยปลาอันยังลาบตอง
หาว่ายากแล้วเฮ็ดแฮงยากเด้พิถีพิถันแฮงก้อยนี่เนาะเอ้ยลาบปลาตอง
ตัวนี้ไม่จะพ่อเฮ็ด
แม่นพี่ก็เฮ็ดแต่มันก็บ่คือพ่อ
ใส่น้ำไปน้ำค่อยๆคนไปให้มันเหนียวไปเรื่อยๆ
แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าแม่นบ่เฒ่าเมียเฮ็ดให้กินเนาะ
บ่แซ่บบ่ได้เด้อ
บ่แซ่บบ่ได้กิน
นี่
ตลาดตลาด
ต้มสมกับสมแซ่บตัวนี้เนาะ บ่ต้มสมมันก็ต้องจังซี่ล่ะมันหยังลูกล่ะหื
หลายแลน
โอ้ยแต่งข้าวให้กินแล้วเนาะ
รถเห็นรถ
โอ้ยนี่อีกเมนูหนึงนำเสนอก้อย
แต่เขามาแต่เห็นแมวหรือเห็น
ก้อยปลาขาว
แลนมาตัวนี้หน่อยเลย
ไผมาเพื่อเกิดการลูกโดดแซ่เด้อ
ใส่กัน
แต่ว่ามันเห็นว่าขี่รถตามมาท่าน
เห็น
ข้าวกระเดา
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ในตุ่มว่ากิ
อันนี้ ผักกระเดานี่กินหลายขมหลายค่ะ แต่ว่าหางเป็นยา
ตุ่มว่ากินหวานซั่นเด้พุ่นนะ
หวานอยู่เยอะ
ตัวเอื่อยอยู่นี่ยำไปคือขมค่ะ
บ่บางเด้เขา
แซ่บวะ
รถตัวนะ
จะมากินผักกระเดาขม แต่ว่าหางยำเฮากินกับลาบกับก้อยนี่มันกลมกล่อมเนาะ คักเลยเมนูมื้อนี้
ส้มตำบ่พอ
สุดยอดเลย แต่ว่าก็แปลกเด้พ่อกับแม่เฮ็ดแนวกินให้กินคือแซ่บตลอดวะไปกินอยู่ไสก็บ่คือพ่อคือแม่เฮ็ดให้กินอีหลีเด้พ่อบ่แม่นว่าย่องกินเด้
เคยกินมาแต่น้อยบ่
แม่น
เออน่าจะแบบคุ้นชินจังซั่นเนาะติดรสมือพ่อแม่
อะไรไปแล้ว อะไรไปแล้ว
แซ่บๆเลย
ลาบต้ม
ดอนล่า
เขาบ่ได้ยินหรอก
ดอนล่าเสียงดีแฮะ
มันดัง
อันหยังอีหล่ะฮะ เพิ่นมากินข้าวซื้อดอกลูก
คนอยู่ขอบปิดตั้งแต่
มาแล้วมาแล้ว
น้ำหมอกลงเอาด้วยหาม
เพิ่นบ่ได้ให้คนง่ายๆเด้ เป็นพระองค์น้อยๆแต่ว่าเป็น คล้าย
ฝันดีบ่น้องแพรว
มีไผฝันหยังบ่เมื่อคืนนี่
บ่ฝันนี่จะเสือนอน
เอ้ยตุ่มฝันหยังบ่
มันว่าได้กอดเมียไว้
เฮ้ย
สมอเด้อมาบ่หนาววันใดเว้ย
เต้ได้ฝันหยังบ่เต้ เต้บ่ฝันหยังบ่
นอนกอดลูกสาวเลยดอลลาร์
เมื่อคืน จนได้เอาพระมาครับ เอาเพิ่นไปไว้คือเก่าก่อนเพิ่นไว้ในรถคือเก่าก่อน พามาไว้ <laughs> ไว้ในเต็นท์เลยเมื่อคืนนี่ ยังดอกอยู่ในโคกในป่าคักโพด
ป้ากับป้าอีหลีหรอเนาะ
เออพ่อว่าก่อนสิกลับบ้านพ่อว่า อย่าลืมเอาผ้าไปไว้ในเต็นท์เด้อว่าซั่นเด้ เมื่อคืนนี่ดอลลาร์หันหน้าเข้าป่าเฮาเนาะ
เออ
เฮาจนบ่เซาย่านแล้ว
ย่านย่านจัง
เออ
พ่อจนว่า ยังคืนเอาผ้าในรถมาไว้เด้อซั่นเด้
เฮาจนแข็งหลังขึ้นจนอันนี้บ่เคยเฮาโดนปานเด้อเทื่อเนาะ
แต่ว่าอัน เฮานี่ รับบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังดอก
แต่มื้อคืนเฮาก็หลับดี บ่มีหยัง
เพราะมันเมื่อย
ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
เออ หาอีหยังมาคิดขัง <laughs> นะครับ หายามบ่วงยามกลับครับ บ่ได้ใส่น้ำเขาดอกกัน มีแต่นายตุ่มนายเตยใส่ ไปยามเป็นหมู่ ไปยังนะพูนคือมันสิถึกระเบิดได้นะ
ใส่ไว้ได้ดีเนาะ
โอ้ย
ผู้ใดเอาว่าเกิดไป เอาหลักๆอยู่ อย่างนั้นสิ
มันดูอยากลงแต่กี้ก็เป็น
อยากลงยัง โทษกล้วยอีกแล้ว มันบ่ติดก็โทษกล้วย กล้วยบ่งอม
โอ้นี่เด้อแถวนี้
สงครามยังบ่ทันได้จบ
มันแห้งแล้งโพดนะ เปลี่ยนโพด
ใส่ละเด้ตุ่ม
อ้าว
เฮ้ย
เอาเลยบ่
มีหาง
เอ้ย
หนูท้องขาว
เออ
โอ้นักล่าหนูท้องขาวเขาได้ผล
สมซื่อเพิ่น
เอาไปไป
นะนิดหน่อยก็มีผลงานแล้วเฮา
ปกติแต่ว่าหนูซิ่งนี่ซ้ำนี่ <laughs> คือบ่เอิ้นหนูทองขาวเด้ โอ้ยลูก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมาเนี่ย
โอ้ น้ำไหลวะพี่ดิ
โอ้ดินทรายตัวนี้เนี่ย
ลมไปเลย
หน้าดินทราย
สำไรสำนึงอันเขาเจ้าบ่เอาด้วยนี่ แต่ว่าในตุ่มเอา
เฮ้ยดูนะขากันทำนี่
บ่อยู่เฮียนแต่เอิ้นหนูซิ่งซุ่มนี่
สมัยตะกี้หนูซิ่งกับทรายอยู่น้ำทุ่งหน้าหนูขาว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ใช่แล้วบ่
แต่ผู้เห็น
ใส่ล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาอีหลีดิ
เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
หนูขาวดิดิ
เฮียแต่เอิ้นหนูซิ่ง
ขึ้นลงเรื่อยๆแท้ตุ่ม มันก็บ่ใหญ่ขึ้นหน้าแต่
มันอยู่น้ำทงน้ำทาเป็นสิล่ะ
เอาสองแต้มสองแต้ม
เอากำเด็กกันเข้าบนกำเด็กเฮ้ยจับปลาพา
ปลาพาใช้หลัง
ใช้หกบ่ อันกล้วยง่อมๆนี่ยังอีถือหลายได้จ้ะ กล้วยบ่
มันหอมกว่ากันบ่
แม่นมันหอม นี่กล้วยมันยังแข็งๆแข็งๆอยู่ไหม
บ่วงเสียไปทุกมื้อเด้ต่ำ
คือสิเสีย
เหียมือบ่
หนูก็บ่ติดคือสิเสีย
เหียมือ
เหียมือแล้ว
หอมปิ้งปลาว่ะ คือปิ้งซี้นนี่กินมันแหม
ละ เอาเอ้ย เจ้าตะวัน เจ้าตะวัน
แดดเดียวนี่กิน
เฮ็ดหยังกินกว่าบ้าน เฮ็ดหยังกินกว่า
เดี๋ยวสิออมผักจัก 3 โล
ฮะ
ออมสิผักจัก 3 โล จะคู่กัน เฮาหามาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ด
เออ
เออ เพราะว่าเฮาได้ทำลาย
นี่แหละครับพี่น้อง สูตรหาหนูท้องขาวนะ ได้ผลแท้ๆเลยสูตรนี้
เรียนวิชาสอนให้
สูตรในตุ่ม
เฮาสิสูบสานั่นแล้วเก็บสานั่นก่อนแม่นบ่เฒ่า
อาจจะแม่นสาน้อยก่อน
สาน้อยก่อน
อ๋อ
มันน้อย
มันปลามันจะขึ้นน้ำ
แสดงว่าสาน้อยนี่น้ำบ่ค่อยหลายนำเนาะ แต่ว่าตัวนี้น้ำยังหลายแม่นบ่
หลายอยู่
ข่อยบ่ได้ย่างไปเบิ่งสาเลย
ใช่ กินข้าวเช้า
กินข้าวเช้าก่อนค่ะ เมนูง่ายๆ คือเก่าเฮาล่ะค่ะ นำโขงนำปลาเนาะ นี่ แนวกินเหลือมื้อคืนนำ แล้วก็มีเพิ่มเติมคือปลาเส้น ปลาโดเนาะ พ่อเราอันชำแหละเฮ็ดเป็นแบบจังซี่เนาะ แซ่บอยู่เด้ล่ะ ย่างกินกับตำบักหุ่งเนาะ คือยังปิ้งซี้นนี่
แซ่บปลาโดเนาะ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แต่ว่าบัดเป็นโตนั่นลายอำอายอยู่เนาะ บัดเฮ็ดจังซี่อีหลีดอกเป็นตาแซ่บแฮง ก็แซ่บอีหลีค่ะ
คันแห้งมาแล้วมันแซ่บ
ปิ้งแล้วเหลืองอุ้ยหุยอยู่
ต้มปลาโดเขาเจ้ากินดีวะ
แซ่บเนาะ
แม่บ่เก่งทักขัน
อ่ะ กินข้าวกันเฮา
หนูคือหยัง
หนู ใส่ทางนี้
เห็นรอยตัวหนู
เอ้า ใส่ปิ้งหนูนี่วะ เหลือซ้ำนี่วะ โอ้ย
มันบ่เด่นหลายก็บ่เห็นรอยตัวหนู
กินสองคำเท่านั้น
มุมลืดเลย สูบน้ำแล้วคราวเดียวก็สิแล้วแล้วสาก็สิแล้วแล้ว สมกับว่าสาน้อยอีหลีเนาะ <laughs> คราวเดียว แล้วใส่ก่อนกินข้าวแลงอีหลีวะ <laughs> หยังตุ้มกินซอยจุลงไปแล้วบ่มีแฮงฮอดสิสาน้ำบ่ ฮะ
แน่นมันแน่น
อันอืดบ่ บ่ได้บ่ได้มื้อแลงนี่ต้องกินป่นแล้ว <laughs> เออกินซอยจุมันอืด
ซอยจุกันเนี่ยนึกเอาเด้อ
<laughs> แพ้อาหารบ่ขี้โพองโลงเองเลงอยู่นี่แหม <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งปลาสานีนำกันเนาะค่ะสิแล้วแล้วล่ะ นี่ ผลงานเฮา สาน้อยๆ กะสมสาน้อยเนาะ บ่เป็นหยังพอได้เฮ็ดแนวอยากแนวกินเฮา
โอนแจกชาวบ้านในหมู่บ้าน
เพิ่นเคลียร์ขอบข้างแล้ว สูบน้ำจักหน่อยเนาะ สูบน้ำออกมันก็เก็บทางกลาง
แม่นตรงกลางนี่
เออ มันเป็น น้ำอยู่หม่องลุ่มๆเนาะ <laughs> เอ๊ะ เอาเขาคือปล่อยให้อีหล่าอยู่ผู้เดียววะ เอ๊ะเขาเฮ็ดงานแหม เอ้ย มันมีเจ้าถิ่นลูกมันมีเจ้าถิ่น <laughs> อุ้ยน้ำตา ให้บ่นี่ ให้บ่ลูก ไปบ่ได้ไปบ่ได้
บ่ไปดอกบ่ไปดอก
เออ
บ่ไปดอกบ่นี่ล่ะ
อยากไปแฮง
โดนงูนั่นเด้อบอกให้
ไอ้น้ำเกี้ยเนี่ย
เอามันเลี้ยวบังหนาแล้วเพราะ
อะไรนี่
อะไรไง
โอ้ย
งูงูงูเฮ้ย
ว้าว
ยังก็บ่ยังเอียน
ว้าว
ไอ้เคียปลาไหลให้ปลาไหลยังอ่ะอยู่
มันอยู่น้ำกันกับงูโอ้ใหญ่แฮง
ก็ไปไหนแล้วเห็นเกียรอยู่
อย่างนั้น
อยู่ดัก โอ้โหของแจก
หัวอย่าซิดมานี่แม่ล่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะสานี่ มองสิครั้งป่ากับบ่มีเนาะแออัด ถอยออกมา แออัดร้ายมันสีอัน
เฮ้ย เฮ้ยบึ้ง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมัน ไข่
ปลากินงูเป็นตัว
กินงู
สำเร็จเขาบ่
ไข่ออกมา
กินงู มันตายแล้วตัวนั้นแม่เนาะ
เออโอ้ยข้าปากอยู่
ตัวใหญ่ป่ะ
นี่เห็นตาหาง
มากินเขาเขาก็จัดการ
เขี่ยออกค่ะเดี๋ยวมันสิทับกันตาย
กินปลาให้กัน
ที่ตัว ว่าแต่ยังมุดให้ ว่าแต่ยังจับให้
เอาจับตัวใหญ่ใส่
ตัวนี้เนาะ
แค่นั้นมันก่อน
เอาตัวบักใหญ่ๆออกมาเลย เวลาเลย โอ้ย
คู่น้ำอยู่นี่ไปข้างไหนคู่น้ำแม่เอามาว่าบ้างมัน ว่าจะล้างมัน
เก็บมาเลย
ตักมาหลายๆแล้วตุ้ม บักใหญ่หัวมันนุ่นโอ้ยอยู่ในถังคนแล้ว โอ้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
สาวตัวนี้นะ คักคักคัก
โอ้พามันสินี่เนาะ
ลูบึ่งนี่นะลูบึ่ง เออไผกระได
มันต้องมีมอง
เออ มันหายใจบ่ออก
โอ้
นั่นน่ะละสิทับกัน
ใหญ่ๆเบิดแล้วบ่
นี่ไปเลย
มันบ่มีหมอง
สิทับกัน
เดี๋ยวลอก
เสียหาหมองขังกับบ่มีหมองให้ขัง
กินได้บ่
ผลงานปลานี่ของเฮาเนาะ
งามครับ อ้วนตุ๊บเลย
ว้าวปลาแม่มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่บ่เป็นสิ2โลพุ่นบ่เฒ่า
สองหลายตัวอยู่ 2 โลหลายตัวอยู่พุ่น
ปลามีแต่ตัวงาม อันนี้ก็คัดแล้วเนาะ
ไอ้สีขาวกับใครอยู่
ม่วนใส่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวแม่สิเอาไปตลาดเนาะ
เอา สีนี้บ่ใครมัก
สีนี้ก็จะบ่อยากมักปานใด
เออ
ไม่ค่อยเข้มข้นตัว
มันจังเข้มจังหล่อเนาะ นะ ปลารวยลายรวยลายเลย
เอาเปลี่ยนท่าตัว
งามแฮง
ดำผม
สุดยอดโอ้ยยาวอ่ะละคันถือเบ็ดนี่คันเบ็ดอยู่นี่
ว่าตัวใหญ่
ถือว่าคักเนาะ
ยังเหลืออีกอยู่เด่นเด้อ
แต่ว่าคันใหญ่ปานนี้ย่านบ่อยู่อยู่ฮะ
ยังเหลืออีกอยู่เด่
เรียบร้อย
พู้นเก็บบ่เบิดกับว่านั่น
น
<laughs> ปลาดุกใหญ่เนาะเอ้านี่ม่วนนี่ก็เป็นไส้น้อยๆคอโลแคแลค่ะ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะซานี่เนาะ
ครับเกินคาด
ถือว่าคักอยู่ หมานใส่ปีใหม่คักเนาะ
มีจน
ไปเฮาบาดนี้ลาพี่ลาน้องอยู่นี่แหละเนาะอาบน้ำอาบท่า
คันว่าซั่น แม่สิได้เอาอันนี้อันนี้อันนี้
หยุดฉลองปีใหม่ก่อนเนาะจังลุยต่อหลังปีใหม่จังลุยต่อเฮาก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบรรดาภาสุขสวัสดีค่ะ
แม่ก็อยากได้ถังนี้ขึ้นรถไปนำ โอ้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ยแม่นหยังดอก
<laughs> เหลืองอุ้ยหุยเลย <laughs> ไปเฮาวันนี้เก็บของ
ไปฮอดบ้านแม่สิทอดเอาดอก
ปลาไหลบ่ได้ปานใดเนาะ
เอาอันนี้กับอันนี้ขึ้นรถให้แม่
เบาวิวอยู่บ่เท้า เฮ้อ <laughs> ขนป่าไปส่งแม่เนาะให้แม่เอาขึ้นรถกลับเมื่อล่างอยู่บ้านก่อนจังไปขายตลาดค่ะ
ไป ไม่ขาสิ
ฝ่ายการตลาด ไปแล้วค่ะหมันหมันแม่ หมันหมัน <laughs> สิ่งแห้งโอ้ยโยโยโย โยโยโยระวังด้วยแม่
ดึงลงก่อน
ถอนเกียร์ไหมล่ะ
หมุนหมุนข้อตรงๆก่อนแม่
เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ ถอนบ่ได้เลย
เฮ้ย โอ้ ขึ้นตรงๆแม่ ดอลลาร์ดอลลาร์ ไปเลยแม่ อ่ะไปได้ละปัน